คุณแม่ตั้งครรภ์มีอาการผิดปกติแบบไหนที่ต้องไปโรงพยาบาลก่อนนัด เดี๋ยววันนี้คุณแม่ตั้งครรภ์ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะ นำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ แล้วอาการผิดปกติแบบไหนที่คุณแม่จะต้องไปโรงพยาบาลก่อนนัด ปกติแล้วนี่คุณแม่ตั้งครรภ์จะต้องมีการนัดฝากครรภ์ไปเรื่อยๆ อาจจะหนึ่งสัปดาห์ สองสัปดาห์ สามสัปดาห์ สี่สัปดาห์ หรือเป็นเดือน สองเดือน ก็แล้วแต่ดุลพินิจของคุณหมอคุณพยาบาลที่นัดฝากครรภ์นั่นเอง แต่ถ้าเรามีอาการผิดปกติแบบไหนที่เราจะต้องไปก่อนนัด วันนี้โค้ชสรุปมาให้ สิบสอง อาการ อาการเริ่มแรกนะคะ ก็คือข้อที่หนึ่ง แพ้ท้องมากรุนแรงนะคะ รุนแรงขนาดไหนกินไม่ได้เลย คลื่นไส้อาเจียนมาก เหนื่อย เพลีย หน้ามืด หรือบางคนแม้กระทั่งเป็นลมไปเลย อันนี้เรียกว่าแพ้ท้องรุนแรง คุณแม่ต้องไปโรงพยาบาลนะคะ อย่าชะล่าใจ อย่าใจเย็น พบคุณหมอนะคะ อาจจะได้ยาแก้แพ้ หรืออาจจะได้นอนโรงพยาบาล ได้รับน้ำเกลือ ได้รับวิตามิน คุณหมอจะพิจารณาดูให้อีกทีนึง อาการผิดปกติที่สองนะคะ ที่จะต้องไปโรงพยาบาลก่อนนัด ก็คือมีเลือดออกทางช่องคลอด อาจจะมีปวดท้องหรือไม่ปวดท้องร่วมด้วย ถ้ามีเลือดออกก็ให้นึกถึงภาวะแท้งไหม ท้องลมไหม ท้องนอกมดลูกไหม รกเกาะต่ำไหม รกลอกตัวก่อนกำหนดไหม เอ่อ คลอดก่อนกำหนดไหม มดลูกแตกไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีเลือดออกให้คุณแม่รีบไปนะคะ คุณหมอจะได้ตรวจภายใน จะได้อัลตราซาวด์ให้นั่นเอง อาการผิดปกติที่สามค่ะ คือปวดหน่วงท้องน้อยที่รุนแรงนะคะ อาจจะมีเลือดออกหรือไม่มีก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราปวดมากปวดรุนแรง ทนไม่ไหวแล้ว อันนี้ก็ต้องรีบไปโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเวลาไหนกลางวันกลางคืน ก็ต้องรีบไป อาการผิดปกติที่สี่คือมีปัสสาวะแสบขัดนะคะ อันนี้ก็ต้องไป อาจจะมีการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะ มีปัสสาวะมีเลือดปนนะคะ ต้องรีบไปนั่นเอง อาการที่ห้านะคะ ก็คือตกขาวคันมีกลิ่นเหม็น อันนี้คุณแม่ก็ต้องไปนะคะ อาจจะมีการติดเชื้อในระบบสืบพันธุ์ไหม อาการที่หกค่ะ คือเมื่อคุณแม่อายุครรภ์ ยี่สิบแปด สัปดาห์ขึ้นไปแล้ว ลูกดิ้นลดลงหรือไม่ดิ้นเลยนะคะ วันหนึ่งนับแล้วไม่ถึง สิบ ครั้งต่อวัน คุณแม่ต้องรีบไปโรงพยาบาลเช่นกัน อาการผิดปกติข้อที่เจ็ดนะคะ คือน้ำหนักไม่ขึ้น หน้าท้องลดลง ลูกไม่ดิ้นนะคะ อันนี้ก็ต้องพบคุณหมออัลตราซาวด์นะคะ เสี่ยงต่อทารกเสียชีวิตในครรภ์ไหม ข้อที่แปดนะคะ คือมีอาการปวดศีรษะตาพร่ามัวจุกแน่นลิ้นปี่ มีบวมร่วมด้วย อาจจะเกิดภาวะพิษแห่งครรภ์ไหม หรือว่าเป็นความดันโลหิตสูงขณะตั้งครรภ์หรือเปล่า ต้องไปพบคุณหมอ อันที่เก้านะคะ ก็คือมีน้ำคร่ำใสๆไหลออกจากช่องคลอด เน้นนะคะ เป็นน้ำใสๆไหลออกจากช่องคลอด ไม่สามารถกลั้นได้ ไม่สนใจที่อายุครรภ์เท่าไหร่นะคะ ถ้ามีน้ำไหลออกมาเรื่อยๆ หรือน้ำแตก อันนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาล ชักช้าเดี๋ยวเสี่ยงต่อลูกเสียชีวิตในครรภ์ หรือถ้านานมากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อาจจะมีการติดเชื้อในมดลูกได้ อันที่สิบนะคะ ก็คือท้องปั้นแข็งถี่ขึ้นแรงขึ้น นั่งพักนอนพักแล้วไม่ดีขึ้นไม่หายไปนะคะ ไม่สนใจที่อายุครรภ์เท่าไหร่ อ่า อันนี้ก็ต้องรีบไปเช่นกัน ข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ก็คือมีไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูก ครั่นเนื้อครั่นตัว หรือไม่สบายต่างๆนะคะ คุณแม่ก็ต้องไปโรงพยาบาลก่อนนัด ยิ่งช่วงนี้นะคะ เรื่องของโควิดนะคะ ต้องเฝ้าระวังเช่นกัน เพราะฉะนั้นอย่าซื้อยาทานเอง พบคุณหมอนะคะ จะได้ตรวจ จะได้รักษาได้ถูกวิธี แล้วก็ข้อที่สิบสอง ถ้ามีอาการอุจจาระร่วง ท้องเสียมาก ถ่ายอุจจาระเป็นน้ำมากกว่า สาม ครั้งต่อหนึ่งวัน หรือถ่ายแค่ครั้งเดียว มีเลือดปน เหนื่อยเพลียนะคะ ซึม มีภาวะขาดน้ำ คุณแม่รีบไปโรงพยาบาลนะคะ อาจจะทานเกลือแร่ก่อนได้นะ จะได้ป้องกันการสูญเสียน้ำและเกลือแร่นะคะ ถ้าคุณแม่เหนื่อย ลูกในครรภ์ยิ่งจะเหนื่อยนะ เพราะฉะนั้น สิบสอง อาการนี้นะ เป็นอาการที่ผิดปกติที่คุณแม่ฝากครรภ์ คุณแม่ตั้งครรภ์ จะต้องรีบไปโรงพยาบาลก่อนนัดนั่นเอง นี่คือความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้เป็นสัญญาณเตือนว่าเรามาแล้ว เราเจอกันแล้ว ความรู้ในเรื่องของแม่และเด็ก ก็จะนำมาฝากสำหรับคุณแม่กัน แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ